สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นกิจกรรมบนเว็บไซต์กันนะ ซึ่งกิจกรรมบนเว็บไซต์จะเป็นยังไง และเราเนี่ยจะต้องเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆเนี่ยขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเติมกับร้าน PowerPay แล้วเนี่ยในหน้าสนับสนุนสตรีมเมอร์ก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมบนเว็บไซต์กันเลยดีกว่า โดยเจ้าตัวกิจกรรมบนเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ซึ่งคุณเนี่ยจะต้องมาล็อกอินก่อน ซึ่งตอนนี้ผมล็อกอินไปแล้วนะ ขออนุญาตกด logout โอเค ตอนนี้ผมกด logout เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาล็อกอินกันครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้ทุกคนใส่ ไอ ดี ของคุณนะครับ คุณล็อกอินผ่านอะไรก็ทำการล็อกอินด้วยบัญชีนั้นนะครับผม อ่ะผมล็อกอินด้วย Fan page เดี๋ยวขออนุญาตใส่สักครู่ครับ พอล็อกอินเสร็จเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีให้ผูกมัดบัญชีด้วยนะ เราก็กดมาที่ผูกมัดบัญชีก่อน จากนั้นเนี่ยทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ คุณอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน ผมอยู่อสูรพันมือสิบนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกตัวละคร ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเซิร์ฟที่ตัวเองอยู่ถูกนะครับผม มันจะมีชื่อเราในเกมขึ้นมาครับ เรากดเลือกประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกนะครับผมเซิร์ฟเวอร์แล้ว เราไม่เจอชื่อของเรา แสดงว่าเราเนี่ยล็อกอิน ไอ ดี ผิด หรือไม่ก็เราอาจจะเลือกเซิร์ฟผิด เราอาจจะไม่ได้อยู่เซิร์ฟนี้นะครับผม อันนี้ผมอยู่อสูรพันมือสิบนะ ก็จะมีชื่อขึ้น แล้วก็ทำการผูกมัดตัวละครไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับผมให้โหวตกันนะว่าจะเลือกโหวตทางด้านของ skin ไหน ก็จะมีทางด้านของ skin เก่าแพ็คคู่เลยนะ จะเป็นหลงหลงแล้วก็เซียงเซียงนะครับผม ก็จะมีทางด้าน skin ใหม่นะเสี่ยวอู แล้วก็ทางด้านของจัสมินกรีนใช่ปะอ่านถูกเนี่ยเออใช่นะครับผมอ่ะก็จะเป็นทางด้านของเจียงจูแม่ผมบอกแล้วตั้งแต่ต้นนะครับผมเจียงจูโนหนึ่งครับผมก็ขออนุญาตเลือกเจียงจูไปแล้วกัน ซึ่งคะแนนของเจียงจูเนี่ยก็จะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสามสิบเอ็ดเขาโหวตเสี่ยวอูกันว่า <laughs> จบเลยนะครับผมเขาโหวตกันที่เสี่ยวอูแม่เฮ้ยไม่โหวตเจียงจูกันนะมาโหวตเจียงจูกันดิ <laughs> อ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย คำขออ๋อเราทำภารกิจรายวันครับ อย่างเช่นแชร์อะไรเงี้ยแชร์กิจกรรมเนาะเราก็จะได้อ๋ออ่ะอ่ะแล้วก็ยังไงอีกอ่าร่วมกิจกรรมโบนัสเติมเงินใช่ปะอ๋อ โอเคอ๋อมันยังมีกิจตัวเก่าด้วยนะครับผมมันจะพ่วงมาโอเคมีกิจตัวเก่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากแบบว่าเข้าแยกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกดเข้ามาครับตรงนี้เข้าร่วมกิจกรรมอ่าแล้วก็มีอะไรอีกล็อกอินสิบห้าเมษาอ่าผลล็อกอินวันพรุ่งนี้ใช่ปะล็อกอินต่อเนื่องสามวันโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้ห้าตั๋วแล้วก็เศษอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็แก่นอ่ะแล้วก็ที่สองก็ได้เหมือนกันเลยนะที่สามเนี่ยก็โอ้โหได้น้อยมากนะครับผม <laughs> โอเคอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันครับโหวตตามที่เราชอบได้เลยซึ่งผมชอบเจียงจูนะครับผมก็เลยโหวตให้เจียงจูเนาะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันห้าตัวเหมือนกันเลยจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์ตัวเก่าด้วยนะอย่าลืมไปใช้กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ทั้งสองเลยตอนนี้ก็มากดรับล็อกอินอันนี้ผมล็อกอินไปแล้วครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเติมห้าดอลลาร์เนี่ยก็จะสามารถจับคูปองตรงนี้ได้ด้วยซึ่งถามว่าต้องเติมในเว็บไซต์ไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมเติมกับร้าน PowerPay ครับก็ได้มาสามคูปองนะครับผมก็จับไปเลยสิครับรออะไรล่ะ มาดูกันครับอ่าเราได้กล่องมิตรภาพเจ็ดเค เกลือชิบหาย <laughs> ไปกันต่อครับผมอีกหนึ่งกล่องปึ๊บ อือหือชีพจรว่างเปล่า กดไปอีก อือหือตาเทพดาวเหรอเฮ้ยตาเทพดาวเหรอเอ้ยอันนี้ดีโอ้โห มันต้องแบบนี้ดิเกมที่เรารักอ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นการล็อกอินทั้งสองเว็บไซต์เนาะหนึ่งเลยจะเป็นเว็บไซต์ทางด้านของตัวไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะเว็บไซต์ตัวนี้ครับ Support กินทีนะจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ตัวเก่าเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับเอาล่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะมาเล่นกันในกิจกรรมบนเว็บไซต์ครับแล้วก็ในนี่เขียนไว้ด้วยนะก็โบนัสฉลองหนึ่งปีนะใกล้จะถึงหนึ่งปีกันแล้วทุกคนก็เตรียมตัวเข้าสู่กิจกรรมหนึ่งปีที่แจกกันเยอะๆนะครับผมขายกันเยอะๆหมดตังค์กันอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะ Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch what three four กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง